มาสคอตคืออะไร และมันแตกต่างกับโลโก้ของแบรนด์ยังไง แล้วถ้าเราอยากจะมีมาสคอตสักตัวหนึ่ง ให้กับแบรนด์ของเราเนี่ย เราจะเริ่มต้นสร้างมันยังไงครับ สวัสดีครับ ผมจอห์นเฉลิมวงศ์พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้นะครับ ผมจะมาคุยเรื่องมาสคอตกัน ซึ่งมาสคอตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามาสคอตของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแค่พูดถึงมาสคอตหรือแค่เห็นมาสคอตเนี่ยเราก็นึกถึงแบรนด์แบรนด์นั้นทันที
Whoa, whoa. Here I come. Oh, here I come.
เช่นถ้าผมพูดถึง micky mouse คนก็นึกถึง Disney นะครับหรืออาจจะนึกถึงดิสนีย์แลนด์ก็ได้ ผมพูดถึงพี่ Ronald McDonald คนก็จะนึกถึงแฮมเบอร์เกอร์นึกถึงร้าน McDonald's หรือโลโก้ตัว M นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างผมว่าระหว่างโลโก้แล้วก็มาสคอตเนี่ยคือแน่ๆเนี่ยมาสคอตเนี่ยเราจะเห็นไปถึงอุปนิสัยใจคอนะครับต่างๆ เพราะฉะนั้นการดีไซน์มาสคอตจะต้องนึกถึงบุคลิกลักษณะของแบรนด์ที่เราอยากจะให้สะท้อนออกไปเป็นตัวตนของมาสคอตครับ ซึ่งมาสคอต marketing นะครับจุดประสงค์ก็คือการสร้าง brand loyalty ให้เกิดขึ้นระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคเพื่อความสำเร็จระยะยาวครับ โดยนายชินโตะโอคุกาวะกรรมการผู้จัดการบริษัทควอนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเอเจนซี่ผู้ออกแบบสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับเคยกล่าวเอาไว้ว่ามาสคอตไม่ใช่แค่การสร้างตัวการ์ตูน แต่คือการสร้างมนุษย์คนหนึ่งตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอ ขึ้นมาเลยทีเดียวครับ ซึ่งแนวทางในการออกแบบมาสคอตนะครับคือ หนึ่ง หา ดี เอ็น เอ ขั้นแรกของการสร้างมาสคอตนะครับต้องเริ่มจากการสร้าง ดี เอ็น เอ ขึ้นมา ซึ่งการหา ดี เอ็น เอ ก็คือการสร้างตัวตนที่แท้จริงภายในของมาสคอตขึ้นมา ที่จะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งครับ ดี เอ็น เอ นี้นะครับจะกำหนดรูปลักษณ์ภายนอก บุคลิกภาพ น้ำเสียง ท่าทางการเดิน อย่างแบรนด์ ESSO นะครับเลือกที่จะใช้พี่เสือสัตว์ที่มีความคล่องแคล่วว่องไวมาเป็นมาสคอตนะครับเพื่อที่จะสื่อถึงขุมพลังของน้ำมันคุณภาพสูง และความรวดเร็ว สอง ต้องมีรูปลักษณ์ภายนอกที่คนเข้าถึงได้นะครับมาสคอตตัวนั้นๆเนี่ยต้องมีรูปลักษณ์ที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับและสะท้อนความเป็นแบรนด์ได้ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปเช่น เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นคนแบบไหน เพราะต้องทำให้ผู้บริโภคนะครับรู้สึกว่าเขากำลังสื่อสารกับมนุษย์อีกคนนึงครับไม่ใช่สื่อสารกับแบรนด์ สาม ต้องมีเรื่องราวให้มาสคอตเพื่อหล่อหลอมเป็นพฤติกรรม เรื่องราวของภูมิหลังนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนพฤติกรรม ความคิดทัศนคติ และเป็นสิ่งที่กำหนดเป้าหมายของการมีชีวิต ดังนั้นเนี่ยมาสคอตก็จำเป็นจะต้องมีภูมิหลังเช่นกันนะครับหรือมี back story เพราะจะทำให้ลูกค้าเข้าใจนะครับคล้อยตาม แล้วถ้าผู้บริโภคบางคนชอบเรื่องราวที่เป็น back story ของมาสคอตนั้นเนี่ยก็จะทำให้เขาชอบมาสคอตนั้นมากขึ้นด้วยนะครับเขาก็จะเอาใจช่วยมาสคอตตัวนี้ ให้เหมือนกับเป็นคนที่รู้สึกอินกับตัวละครในซีรีส์เลย สี่ ให้มาสคอตใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ ยิ่งมาสคอตมีความสามารถนะครับเหมือนมนุษย์จริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าถึงคนได้มากขึ้นเท่านั้น คือการให้มาสคอตนะครับได้ใช้ชีวิตเหมือนคนจริงๆ พูดแบบนี้แล้วก็ต้องมีโซเชียลมีเดียสิครับ ดังนั้นมาสคอตสมัยนี้นะครับก็ต้องมี Facebook Instagram ลงรูปภาพและวิดีโอหรือลงคอนเทนต์ของชีวิตประจำวันเรื่อยๆ ตอบคอมเมนต์ด้วยน้ำเสียงของมาสคอตด้วยจะยิ่งดีครับและ สี่ ข้อที่ผมเล่าให้ฟังไปนี้นะครับก็เป็นพื้นฐานในการขึ้นมาสคอตขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วก็เพื่อหวังผลนะครับให้เกิด brand loyalty กับลูกค้าของเรา คราวนี้นะครับเราลองมาดูกันว่ามาสคอตที่ประสบความสำเร็จที่ดังๆเนี่ยมีอะไรบ้าง Ronald McDonald Ronald McDonald นะครับเป็นตัวตลกใจดีเป็นมิตรสามารถเข้าถึงจิตใจเด็กได้เป็นอย่างดีนะครับเปรียบเสมือนเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ McDonald ที่มีต่อเด็กๆนะครับโดยในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยที่ McDonald อยากจะสร้างความสนุกและสีสันให้เด็กๆทุกคนบนโลกนะครับ McDonald ก็เลยสร้างพี่โรนัลด์ แมคโดนัลด์ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่นะครับนำความสนุกมาให้เด็กๆในร้านและจะปรากฏตัวต่อสาธารณชนนะครับในโอกาสพิเศษที่เกี่ยวกับการกุศลหรืองานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยนอกจากพี่โรนัลด์แมคโดนัลด์นะครับ McDonald ยังมีมาสคอตเพื่อนๆของเขาอีกห้าตัวนะครับเป็นเมนูดังๆเพื่อจะโปรโมทเมนูในร้านนะครับคือ หนึ่ง Grimace เขามีความน่ารักนะครับไร้เดียงสามีรูปร่างที่ใหญ่และมีสีม่วงเป็นเอกลักษณ์นะครับเขาจะมีความสุขมากนะครับเมื่อได้รับประทานมิลค์เชคหรือซันเดย์ตัวที่สองแฮมเบอร์กาเป็นเพื่อนผู้ซุกซนที่สุดของพี่โรนัลด์แมคโดนัลด์นะครับและชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากตัวที่สามเบอร์ดี้นี่เป็นตัวเมียนะครับและมักจะมีความสุขกับกิจกรรมที่เธอทำเช่นเล่นกีฬาเต้นรำออกกำลังกายและเธอเป็นตัวแทนของไก่ทอด Fry Guy นะครับและ Fry Girl มีขนสีต่างๆปุกปุยน่ารักตาโตสวมรองเท้าผ้าใบสีสดใสวิ่งไปทั่วร้านแมคโดนัลด์นะครับเพื่อหาโอกาสทานเฟรนช์ฟรายของโปรดของเขาแน่นอนครับเป็นตัวแทนขายเฟรนช์ฟราย ผมว่า McDonald's นะครับเป็น case study ที่ดีในการมีมาสคอตนะครับเพราะว่ามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนอย่างตัวพี่โรนัลด์แมคโดนัลด์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะครับทำให้เด็กๆรักเป็นตัวตลกอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนดีนะครับส่วนมาสคอตตัวต่อๆมาของ McDonald's ก็มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะครับเพื่อส่งเสริมการขายให้กับเมนูแต่ละชิ้นก็มีทั้งแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีทั้งเฟรนช์ฟรายเป็นต้น มิกกี้เมาส์นะครับเป็นตัวการ์ตูนที่แทบไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับครองใจเด็กทั่วโลกมีลักษณะเป็นหนูสีดำสวมกางเกงเอี้ยมสีแดงถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองสี่เจ็ดหนึ่ง โดยวอลต์ดิสนีย์ครับจุดกำเนิดของมิกกี้เมาส์นะครับเกิดขึ้นขณะที่คุณวอลต์ดิสนีย์เนี่ยนั่งอยู่บนรถไฟนะครับระหว่างทางมุ่งสู่ลอสแองเจลิสเขาก็ลงมือสเก็ตภาพ character หนูตัวเล็กๆสวมกางเกงสีแดงขึ้นมาคราวนี้เราลองมาดูเรื่องราวภูมิหลังอันยาวเหยียดของคุณมิกกี้เมาส์กันนะครับบุคลิกของมิกกี้เมาส์นะครับคือมองโลกในแง่ดีมีความกระตือรือร้นถ่อมตัวและเรียบง่ายซื่อสัตย์ชอบร้องอุทานนะครับ gosh
Oh my gosh.
หรือบางทีนะครับก็ oh boy
Oh boy, my favorite seat.
หรือบางทีนะครับก็ร้อง oh no
No!
เป็นตัวการ์ตูนที่ฉลาดนะครับมีความรู้และบุคลิกที่โดดเด่นในแง่นี้เองนะครับที่ทำให้ตัวการ์ตูนตัวนี้ชอบที่จะใช้เหตุผลเพื่อแก้ปัญหาต่างๆโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเข้าสู้นะครับและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณ MickeyMouse นะครับมีตัวผอมไม่ได้มีมัดกล้ามใหญ่โตอันทรงพลังอะไรนะครับแต่เขาสามารถเอาชนะคู่แข่งหรือศัตรูที่มีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าได้ตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่แบรนด์ Disney เนี่ยอยากสอนให้เด็กๆนะครับรักการอ่านรู้จักหาความรู้แล้วก็ใช้สติปัญญาถ่อมตัวและมีความเฉลียวฉลาดผมนึกไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าไม่มี MickeyMouse เนี่ย Disney แบรนด์ Disney จะมีมูลค่าแล้วก็มีอิทธิพลแล้วก็เป็นที่รักใคร่ชอบพอของทุกๆคนได้มากขนาดนี้เท่าทุกวันนี้นะครับอีกอันนึงที่น่ายกย่องนะครับก็คือการสร้าง character ของ MickeyMouse ของ Disney เนี่ยคือเขาทำออกมาโดยที่มีเรื่องราวต่อเนื่องมาเรื่อยๆทำให้เรารู้จักตัว MickeyMouse นะครับว่าเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะยังไงนิสัยใจคอยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับเวลาที่เราไปดิสนีย์แลนด์แล้วเห็นคิวยาวเหยียดเนี่ยทุกคนต่อคิวเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะขอถ่ายรูปกับคุณ MickeyMouse แค่นั้นเองและด้วยความฮิตนะครับของ MickeyMouse เนี่ย Disney เองก็ต่อยอดนะครับของตัว MickeyMouse เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำภาพยนตร์การ์ตูนนะครับของที่ระลึกต่างๆนะครับตั้งแต่เสื้อยืดยันกล่องใส่อาหารกลางวันกระติกน้ำนะครับแล้วก็ยัง MickeyMouse นี่แหละฮะ ทำรายได้ให้ Disney มหาศาลด้วยการ collaborate กับแบรนด์นับไม่ถ้วนทั่วโลกเลยครับคุมามงมาสคอตตัวนี้นะครับมาแปลกหน่อยเพราะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโปรโมทแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งครับแต่เขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโปรโมทจังหวัดนั่นเองซึ่งก็คือมาสคอตประจำจังหวัดคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นครับคุมามองนะครับดังระดับนานาชาติด้วยท่าทีที่ดูยียวนแต่ก็มีความน่ารักน่าหยิกจนทำให้คนหลงเสน่ห์ได้ง่ายๆครับซึ่งคุมามงนะครับคือหมีขนสีดำตัวอวบมีสีแดงที่แก้มและเป็นสัญลักษณ์แทนจังหวัดคุมาโมโตะเนื่องจากในอดีตนะครับจังหวัดนี้เคยขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งไฟครับเพราะมีภูเขาไฟอะโซะที่ยังคงปะทุอยู่และสาเหตุที่เลือกหมีดำมาเป็นมาสคอตของจังหวัดทั้งๆที่จังหวัดนี้ไม่มีหมีสักตัวเนี่ยก็เพราะความพ้องกันของคำว่าคุมาที่แปลว่าหมีที่มีอยู่ในจังหวัดคุมาโมโตะนั่นเองนะครับและดวงตาเบิกโพลงอ้าปากค้างนอกจากจะดูยียวนแล้วยังทำให้ดูตื่นเต้นและเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาส่วนหน้าตากวนๆของคุมามงเนี่ยยังถูกเอามาต่อยอดสร้าง character ซนๆนะครับทำให้ไม่ว่าจะไปที่ไหนเจ้าหมีตัวนี้ก็มักจะได้รับความนิยมนะครับความสนใจแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คนได้เสมอครับคุมามงนะครับถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี ส องพันสิบ ซึ่งจะมีการเปิดใช้งานรถไฟชินคันเซ็นเชื่อมต่อบนเกาะคิวชูเป็นครั้งแรกนะครับ จังหวัดคุมาโมโตะมองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญครับ ที่จะเป็นการโปรโมทจังหวัดคุมาโมโตะให้เป็นที่รู้จัก ก็เลยสร้าง character คุมามงกับแคมเปญในการโปรโมทจังหวัดนี้ขึ้น แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือคุมามงมีข้อห้ามหนึ่งข้อครับคือไม่สามารถปรากฏตัวพร้อมกันได้ในหลาย ๆ ที่ครับ และไม่สามารถให้คนทั่วไปสวมชุดเป็นคุมามงได้ เพราะเขาอยากจะ keep ความเป็นเอกลักษณ์ของคุมามงให้เหมือนคนคนหนึ่งเลยครับ เรื่องราวของมาสคอตที่วันนี้เล่าให้ฟังเนี่ยผมว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องทำให้ผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเชื่อให้ได้ว่ามาสคอตนี้มีตัวตนจริงนะครับ อันแรกก็คือต้องมี backstory และต้องสะท้อนความเป็นตัวตนของแบรนด์ มีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร มีนิสัยเฉพาะที่เราคิดว่าเหมือนคนจริงๆนะครับ ถึงจะสร้างความ engagement และมีความประสบความสำเร็จกับการสร้างมาสคอตให้แบรนด์ครับ และการมีมาสคอตเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จสร้างรายได้และต่อยอดให้กับแบรนด์ได้นะครับ แน่นอนนั่นคือการ collaborate กับแบรนด์อื่นๆ ผมเชื่อว่าจะมีหลาย ๆ แบรนด์เลยครับ ที่อาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าหลักของเรา เป็นธุรกิจอื่นเลยด้วยซ้ำมาขอ collaborate กับเรา เพราะว่ามาสคอตของเราดังครับ